กระแสบุญมาจากไหนกระแสกรรมมาจากไหนครับหลวงตา
กระแสกรรมคือ <laughs> มาจากตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง จากอดีต มาถึงปัจจุบัน จากบารมีสิบยี่สิบ สามสิบที่เราทิ้งไว้ในโลก
ครับ อืม
ไม่ไปไหน
อ่า
มันอยู่ในโลกเนี่ยมันเป็นศูนย์กลาง
ฮะ
เพราะนั้นต้องเข้าใจนะ
อืม
ท่านต้องทิ้งกรรมที่ดีไว้ในโลก
ครับ
ถ้าท่านทิ้งในสิ่งที่ไม่ดีในโลกท่านก็ต้องมารับอยู่ดี
ต้องมารับกรรมนั้น
ที่เขาสวดๆกันนะไม่ไม่ได้ฟังอะ
ครับ
ทำกรรมอะไรไว้ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นๆน่ะ
อืม
มันก็ถูกของเขาน่ะที่เขาสวดน่ะ
ฮะ เพราะอย่างยุคนี้เนี่ยหลวงตามันมีการแบบหลอกลวงกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็วัตถุไงตุ
วัตถุ
วัตถุมันเจริญไง
อืม
ทุกคน วิ่งหาวัตถุกัน
ฮะ อืม แล้วเราจะ ทำยังไงไม่ให้ตัวเราอะถูกคนอื่นเขาหลอกเขาดึงไปให้เขาเชื่อไปนะ
เราต้องฝึกไง
ฮะ
ฝึกให้รู้
อืม
ฝึกให้รู้ตัวจิตมันเป็นตัวรู้นะทุก
ครับ
ถ้าจิตเราอยู่กับจักรพรรดิหรืออยู่กับหลวงปู่เนี่ย ท่านมีทุกอย่างนะ ใช่ไหม
ฮะ
ท่านมีโลกธรรม ท่านเหลือขาดอย่างเดียวที่ท่านยังไม่ได้เป็นพุทธะแค่นั้นเอง ทีนี้จิตเราอยู่กับท่านเนี่ยเวลาเราฟังเนี่ย เราจะรู้ไหมรู้
อืม
เพราะเรามีความรู้สึกไง
ครับ
จริงๆความรู้สึกเราบันทึกมาแต่เด็กเราไง จำความได้นะ รู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงแต่มันเป็นโลก
อืม
เราก็ไปเรียนหนังสือไปทำงานไปรับเงินเดือนนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ครับ
ทำธุรกิจโลกไหม
ฮะ โอ้
จิตเราหยุดไหม
ไม่ฮะ
บางทีเราสวดมนต์มันก็ไม่เต็มที่
อืม
ไม่ได้เต็มที่เหมือนกับเราสวดอย่างเงี้ย
ครับ
เราสวดอย่างเงี้ยชั่วโมงนึงเนี่ย น้อยคนที่จะไปทางโลกนอกนั้นมันจะเพลิน
อื
นะสวดพร้อมกันเนี่ยมันเพลินนะทุ
ม ครับ
แล้วเพลินในความสว่างมันมากนะไม่ใช่น้อยๆนะ มันไปถึงพรหมโลกแล้วนะ
ฮะ
บางคลื่นมันไปโลกโลก ลงข้างล่างนู่น แล้วคลื่นตรงเนี้ยเป็นคลื่นที่เปิดโลก
คืนที่เปิดโลก
ใช่
ฮะ
เปิดโลกธาตุเปิดสามโลกธาตุ
โอ้
นี่อยากให้เข้าใจเรื่องนี้ แล้วท่านจะไม่ขี้เกียจ
ครับ
เพราะคนหมู่มาก หลวงปู่โอเคท่านเปิดได้ แต่พร้อมกับเราทั้งหมดทุกคนเนี่ย เปิดแน่นอนเลย
อืม
แล้วญาติที่อยู่ข้างล่างนะ จะไปบอกใครนะ
<laughs> ได้ด้วยเลย
มันก็จะ ขยับขยับ ขยับขยับได้เกิดได้ยินเสียงไหมเสียงเพลงที่เขาบอกขยับขยับมา
ครับ อ่าเข้ามาสินะ
นั่นนะ อย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
แต่ต้องพิสูจน์นะฮะไม่ใช่หลวงตาพูดแล้วก็มาจริงเลยเนี่ยไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ อืม ตัวเราเองแหละขยับเข้าสู่กระแสบุญได้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆก่อน
แน่นอนนะเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเอง
ครับ ครับ
เป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด เราเป็นประโยชน์วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นนะ
ครับ ผู้มีประโยชน์คือเราไม่ต้องไปสร้างโทษกับใครก็มีประโยชน์ละ
ไม่มี
ฮะ
มันไม่สร้าง สร้างประโยชน์กับตัวเอง
อืม ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็สร้างประโยชน์ ก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ เนาะ วันหนึ่งมันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นเราได้อะไร
ครับ วันนี้ได้อะไร
วันนี้เราได้อะไร
ครับตั้งแต่เช้า
วันนี้เราได้ความเพลิดเพลิน
ครับ
เรามี อิ่มท้อง
บารมีสิบ
ใช่
ฮะ
บุญก็ได้ ไส้ก็เต็ม
โอ้โห
เอาไงดีอ่ะ
ไส้ล้นนะฮะวันนี้นะฮะ
โอ้โห บางคนนี่เล่นเล่น
<laughs>
ทุก
ทุก
ทุกที่เลย
ทุกซุ้มเลยนะฮะ
ทุกซุ้มเลย
เดี๋ยวน้อยใจครับ
ชิมไง
<laughs> มันเป็นอารมณ์บุญนะฮะหลวงตา
เอาก็ถูกแล้วไง
ใช่ไหมฮะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขครับอืม
ใช่
ฮะ
กองทัพเดินด้วยท้องนะตุ๊
กองทัพเดินด้วยท้อง
ใช่
เมื่อก่อนที่เขาตีกันเขาก็ต้องตีเสบียงก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
ตักเสบียงก่อน
ถูก
อืม <laughs> ฮะ มีคนถามเนี่ยฮะหลวงตาอย่าง ที่ตอนนี้เขามีเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาหลอกลวงคนแล้วก็ทำให้คนเป็นทุกข์บางคนถึงกับฆ่าตัวตายเพราะโดนหลอกลวงโดนอะไรไปอย่างเงี้ยฮะ
ก็อย่าไปใช้ให้มันสิตุ๊ ก็ใช้เบิกเอาก็จบแล้ว
อ่า ไม่บางทีเขาปลอมมาเป็นคนโน้นคนนี้คือการที่เราโดนหลอกแล้วคือคนที่เขาหลอกคนอื่นที่ทำให้เป็นทุกข์เนี่ยเขาจะโดนอะไรกลับไป
ความโลภของเราเองอย่าไปโทษเขา
อ๋อ
เราเนี่ยตัวโลภแหละ
ครับ
หลวงตาไม่รับโทรศัพท์ใครไม่รู้จักไม่รับหรอก ขนาดธนาคารมันโทรมายังไม่รับเลย
อ๋อ ฮะ
อ้าว ผมไม่รู้ว่าคุณหลอกผมหรือเปล่า
ครับ
ผมไม่รับ
อืม หลวงตาบอกถ้าเราสวดมนต์ปฏิบัติเราจะมีเซนส์ความรู้สึกตรงนี้
ไม่รู้อ่ะมีไม่มีกูก็ไม่รับล่ะถ้าไม่รู้จัก
ไม่รับใช่ไหม เดี๋ยวพลาดนะฮะ
ใช่ ไม่รับ
ไม่รับเนี่ย อืมมันเป็นตามยุคสมัยใช่ไหม
ถูก
ครับ
ถ้าไม่รับก็จบแล้วไง
จบฮะ อืม ฮะ ครับ
ไม่ต้องกลัวหรอก โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อม
อืม
มันไม่มีหรอกในอนาคตอ่ะ น่ามันอยู่มันอยู่นิ่งที่ไหนโลกเนี่ย
ครับ เวลาหลวงตาไม่สบายเนี่ย ทุกคนก็เป็นห่วงหลวงตาไงนะฮะ
โอ้เป็นห่วงตัวเองดีกว่ามั้ง ไม่ห่วงคนอื่น
โอ้หลวง
เมื่อวานนี้เสียงยังเซ็กซี่กว่าวันนี้อีกอะ
เอ้
จริง
วันนี้กำลังใจล้นเหลือฮะโอ้โห ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
มันเป็นปกติในในการเจ็บป่วยเพราะ บรรยากาศในโลกมันเปลี่ยนไวไง
อืม
เดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็หนาวเดี๋ยวก็ฝน
ครับ
วันหนึ่งไม่รู้กี่ฤดู
แล้วเราก็หนุ่มๆอยู่ซะด้วย
ใช่
ฮะ
มันก็ต้องระวังไง
ครับ แต่หลวงตาป่วยหลวงตาก็ป่วยไม่นานพวกเราบางคนป่วยเนี่ยนานกว่าหลวงตาอีกนะฮะบางคนแบบกว่าจะหายนี่เป็นอาทิตย์อย่างนี้นะฮะ
จริงเหรอ หลวงตาก็ป่วยนานนะ แต่ป่วยใจกันเอง
เอ้ วันนี้ยาใจเพียบนะฮะ
ป่วยป่วยใจไปหลายภพชาติ
ป่วยใจไปหลายภพชาติ ป่วยใจนี่ต้องใช้อะไรรักษา
ใช้ใจสิโต
ใจจากอะไรใจจากใคร หลวงปู่ช่วยเราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
หลวงพ่อช่วยได้ทุกคนนะ
ครับ โรคใจที่เราเป็นกันส่วนใหญ่มาจากอะไรฮะหลวงตา
เมื่อจากความไม่รู้ตุ
ไม่รู้
ใช่ ทำร้ายตัวเอง
ครับ
พอได้ยินเสียงเสียงพ่อๆหน่อยก็ติดแล้วไง
ฮะ
พอไม่ได้ยินเสียงก็ เจ็บปวดแล้วตอนนี้
อืม
<coughs> ตกใจไหม
ฮะ
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะหลอกหรือเปล่า
อ๋อ
ยิ่งผู้หญิงนี่หลอกง่ายฮะ
ฮะ หลอกหลวงตากันเนี่ย หลอกกันมานั่งตรงนี้ใช่ไหมฮะ
หลอกมาสวดมนต์ไง สังเกตดูผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอีก
ครับ
ลองยกมือผู้ชายนี่มีแต่พระนั่นแหละ นอกนั้นเป็นผู้หญิงหมด
ครับ ผู้หญิงไม่มีโอกาสบวชนะครับหลวงตา
มีฮะ ผู้หญิงกับผู้ชายไม่ต่างกันหรอก
ไม่ต่างกัน
มันก็เวียนว่ายตายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดยกรรมอะไร
คือเราทำบุญทำกรรมอะไรมันได้เท่ากันไม่ไม่เกี่ยวกับเพศใช่ไหม
ไม่ กรรมบีบคั้นนะ
ครับ
อยากรู้ว่ากรรมบีบคั้น แต่สังเกตไว้เวลาคน คนจะตายโดยกรรม ตัดรอนหรือบีบคั้นเนี่ย มันจะเป็นคนหุนหันพลันแล่น มันจะไป
แบบหน้ามืดเลย
ใครห้ามไม่อยู่
ครับ
นั่นนะคือกรรมตัดรอน
อืมที่ว่าถึงคาดนะ
ประมาณนั้นแหละ
ฮะ
มันจะดึงไปสายใยแห่งกรรมเนี่ยอย่าลืมว่ามันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงนะ
อืม
ท่านคนโบราณเขาจึงให้ห้อยพระ ให้จิตอยู่กับพระ เพราะพระนี่เป็นคลื่นตัด ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิต เวลาเรานึกถึงพระเนี่ยเราคิดคิดไม่ดีไม่ได้นะ
ครับ
เพราะจิตอยู่กับพระแล้วไง ถ้าเราอยู่บ่อยๆอ่ะ สายใยก็มากขึ้นนะ
อืม
เรามาสวดจนทุกครั้งมีสายใยทุกครั้งไม่เอาชั่วโมงหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเราสวดสัก อาทิตย์หนึ่งเอาไม่ไปไหนเลยนะ กูก็กินนอนสวดมนต์ลุกขึ้นมากูก็สวดนอนกูก็สวดเดินกูก็สวดกินกูก็สวดเนี่ย มีสายใยเท่าไหร่ล่ะเจ็ดวัน
โอ้โห
เจ็ดวันเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก โทรศัพท์เอาไว้ก่อน
ครับ
เจ็ดวันนี้หยุดก่อนไง
ปิดหมดสวด
อยู่แถวเนี้ย
อยู่กับคลื่นตลอดฮะ
ทำจิตให้มีจิตสายใยอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับปุญเนี่ย วนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
อืม
แต่ต้องทนหน่อยกันเองนะ
ครับ
แค่เจ็ดวันเนี่ย มันก็ไม่น่าจะทนไม่ได้นะพูดถึง แต่ถ้าปีนึงไม่แน่
เหมือน อ่า ครับ
ถ้าเจ็ดวันได้เนี่ยเดือนหนึ่งเรื่องเล็กเลย ถ้าเดือนหนึ่งได้เนี่ย หกเดือนเนี่ยเด็กๆเลย
ครับ
เหมือนคนขยันนะ เขาไม่ได้ขยัน เขาก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนขยันนะ
ครับ
ขยันเพราะเหตุไรเพราะสิ่งที่เขาทำไปมันเห็นผลมันได้กำไรมันนู่นนี่มันจะขยันไหม
ครับ ขยันนะ
เออแล้วเราสวดมนต์ก็เหมือนกัน
อืม
สายใยพวกเนี้ยมันจะเริ่มขยันไปเรื่อยๆ
ครับ จะเปลี่ยนกรรมได้มันต้องฝืนความเคยชินให้ได้นะ
ถูก มันต้องหนีให้ได้ฮะ ไม่รู้ในอนาคตกูเลือกได้อะ
เลือกได้
เจ้าผัวสักร้อยคนก็ได้ฮะ
โอ้โหร้อยเลยนะ
เรียงมาเลยก็ได้เลือกเอาเลยแล้วเข้าใคร
ชี้เลือกเลยนะ
ใช่ อ้าว
ฮะ
ทำไมอ่ะ จิตเลือกได้นะทุก
อืม
จิตสั่งได้นะ
จิตสั่งได้
ใช่
ครับ
สั่งใครก็ได้เฮ้ยวันนี้ฝันนะเว้ยมันจะฝัน
นึกว่าอยากให้คนนี้ฝันถึงเรา
ถูก
ก็ฝันเลย
ถูก
ฮะ
แสดงว่าจิตสั่งได้นะสั่งได้ยังคนที่ฝึกอยู่เนี่ย
ได้สั่ง
สั่งดิผัวอยู่ไกลๆบอกเฮ้ยวันนี้ฝันเห็นข้านะ มันก็จะฝันนะ
ฮะ โอ้โห
มันอยู่ที่การฝึกฝนนะ
ครับ อืม
เพราะจิตมันก็เป็นคลื่นนะเวลาเรานึกมันเป็นคลื่น มันมีเครื่องรับเครื่องส่งเครื่องส่งก็คือเราเครื่องรับคือจุดหมาย
ครับ
ดีไหม
ดีฮะ
ขยันหน่อยก็แล้วกัน
มีคำถามบ้านนะ ก็บอกว่าเขาเนี่ยคือช่วยหลานคือส่งเสียหลานเรียนสองคนก็คือแบบส่งเสียหมดเงินไปเยอะมากเลยหลานก็มีงานการทำอย่างดีจนเรียนจบแต่ว่าพอจบมีงานทำแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมาดูแลเราเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่ต้องดูแลเรามาอยู่วัดเนี่ยวัดก็ดูแลอยู่แล้ว
ฮะ อ๋อ
ก็ทิ้งไปเลยหลานน่ะ
<laughs>
ไม่ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลย
อืม ครับ
เด็กในยุคนี้มันไม่เหมือนยุคก่อนนะ มันเข้าใจเรื่องความกตัญญูที่ไหนอ่ะ
คิดว่าเลี้ยงดูเขาแล้วเขาจะมาเลี้ยงดูฮะ
มันติดวัตถุอ่ะ กูก็ติดไปเลยไง
อืม
อย่าไปคิดอะไรมาก
<laughs>
ก็ถูกแล้วล่ะ
ครับ อ่า อยาก ตัดกระแสของกรรมในปัจจุบันจาก ใครสักคนหนึ่งนะครับหลวงตา
ตัดที่เรา
จะตัดกับใครก็แล้วแต่คือตัดที่เราก่อน
ตัด ตัดที่เรา ตัดคนอื่นไม่ได้หรอก ตัดให้มันเด็ดเด็ดเลย
สมมติถ้าเราตัดที่เราแล้วเนี่ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขายัง ไม่จบหมายถึงว่าเขาส่ง เขายังไม่จบอะ
จบฮะจบที่เรา
<laughs>
ตบมือข้างเดียวดังไหม
ตบมือข้างเดียว
ไม่ดัง
อ่า
เราหายไปจากปกตินะ
หายไปเลย
ใช่เหมือนพระองค์หนึ่งสมัยก่อนมาอยู่เนี่ย ไม่เคยติดต่อกับญาติเลย ตั้งห้าหกปี
ครับ
ตัดเลยนะ เขาเที่ยวหา มีอยู่มีอยู่องค์หนึ่งยิ่งหนักกว่านั้นอีก
กว่านี้อีก
ผัวเมียมีลูกชายคนเดียว
ครับ
เที่ยวหาทั่วไปเลยเอารูปมาให้ดูด้วยเห็นรู้จักไหมพระองค์เนี่ย บอกพระมันเข้าเข้าออกออกเราจะ จำได้ยังไง
ฮะ
บอกครับให้ครับขายแค่นั้นเอง ตอนนี้มีไหมอยู่ที่วัดนี้บอกไม่มี
อ๋อ
ตามหาลูก
คือมีลูกชายคนเดียวลูกชายหนีไปบวชที่ไหนไม่รู้
หายไปเลย
ฮะ โอ้
นั่นนะครูผู้ที่เด็ดเด็ดขาด
เด็ดขาด
ใช่ เด็ดก็ให้ขาดเลยไม่ให้มีสายใหญ่
ตัดสินใจแล้วไม่เหลียวหลังเลยนะ
ใช่ถ้าเลิกกับผัวก็เลิกไปเลย ถ้าอยากมีก็มีใหม่ไปเลยอะไรประมาณนี้
อ่า ไม่ย้อนกลับ
ไม่
ฮะ
มันจะเกิดความเคยชินทุก
ครับอืม
กลับไปอย่างเดิมมันก็เหมือนเดิมอีกแหละ
ฮะ
เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนนิสัยไง
อ๋อ
ใช่ไหม
เปลี่ยนนิสัย
ก็บอกเรามันจบที่เราเปลี่ยนที่เราไง
ครับ โอ้ เหมือนหลวงตาเวลาหลวงตาลืมของหลวงตาไม่กลับเลยฮะ
ไม่ฮะให้คนไปส่ง
<laughs>
ก็ไม่กลับไง แต่รอรถรออยู่
อ๋อ
ไม่กลับ
ไม่กลับฮะ
ไม่
อืม
คือไม่คือไม่แล้วล่ะ
จะเปลี่ยนแปลงนิสัยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงการกระทำ
ถูก
ครับ อืม
ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราเราก็อยู่อย่างเดิมแหละ เดี๋ยวก็ตามงอมันอยู่นั่นแหละ
<laughs> อ๋อ คนที่ใจอ่อนเนี่ยครับหลวงตาใจอ่อนกับคนที่เมตตาเนี่ยเหมือนกันไหมฮะ
คนใจอ่อนเนี่ยทำให้แข็งก็ได้
ทำให้แข็งก็ได้
ใช่ ก็ฝึกไง
ฮะ
ฝึกไม่กลับไง ฝึกไม่รู้ไม่เห็นไง
อืม
ฝึกอยู่กับพระไง
ครับ แล้วคนใจแข็งละ
<laughs> มันใจแข็งอยู่แล้วมันไม่มีสิทธิ์จะใจอ่อนหรอก
ไอ้ <laughs> ครับ
ยกเว้น มันโดนตื้อบ่อยๆอะไรประมาณนั้น
อืม
อาจจะอ่อนได้
<laughs> เมตตาสำคัญยังไงครับหลวงตา
เมตตาเป็นกรรมฐานที่ละเอียดนะ คนที่มีเมตตา ถามว่า เขาจะว่าใครไหม
ไม่ว่าใครใช่ไหม
ถูก
ครับ
มันเป็นกรรมฐานที่ช่วยกรรมฐานกองอื่น ทั้งหมดนั่นแหละ มันจะฝึกเซนฝึกความรู้ฝึกอะไรได้เร็วเร็วกว่าปกติ
อืม
เพราะตัวเมตตาเป็นตัวช่วย ช่วยทุกกอง
ฮะ หลวงตาบอกเข้าถ้ำเมืองนะมาให้ดูป้ายหน้าวัดสองป้าย
ใช่พุทธพุทธพรหมปัญโยไง
ครับ
ผู้เมตตาเยี่ยงพรหม
ผู้มีอืมฮะ
คือพรหมวิหาร พรหมวิหารเป็นหลัก
ครับ
ถ้าใครฝึกจบที่นี่ไปเนี่ย ดังทุกรายนะแล้วก็รวยด้วย
โอ้สาธุ
แต่มันเริ่มมี เริ่มโผล่เป็นเป็นคนเป็นคนไปแล้วตอนเนี้ย
ฮะ